สวัสดีค่ะ วันนี้ mdsoft นะคะ เราจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับตัวระบบ Sales Team ใน Odoo สิบเก้า กันค่ะ เรามาดูภาพรวมของ Sales Team ใน Odoo กันนะคะ ตัว Sales Team เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อช่วยให้ผู้จัดการฝ่ายขาย สามารถจัดโครงสร้างทีม แล้วก็ดูแลลูกค้ารวมไปถึงการกำหนดเป้าหมายได้อย่างเป็นระบบค่ะ ซึ่งเราสามารถสร้างทีมขายหลาย ๆ ทีมได้นะคะ เช่น ทีมขายในประเทศ ทีมขายต่างประเทศ หรือว่าจะเป็นทีมขายเฉพาะสินค้าแต่ละกลุ่มก็ได้ค่ะ ซึ่งแต่ละทีมเนี่ยเขาก็จะมีพื้นที่การทำงานของตัวเอง พร้อมกับ dashboard หรือว่ารายงานที่แยกกันชัดเจนนะคะทำให้มองเห็นภาพรวมของผลงานได้ง่ายค่ะ และอีกจุดเด่นของ Sales Team นะคะ ก็คือเราสามารถกำหนดเป้าหมายหรือว่ายอดขายของแต่ละทีมได้ค่ะ เช่นเป้าหมายรายเดือน ยอดขายที่ต้องทำให้ได้ หรือว่าจำนวนดีลที่คาดว่าจะปิดได้ค่ะ และเมื่อมีการบันทึกยอดขายจริง ระบบก็จะคำนวณแล้วก็เปรียบเทียบเป้าให้อัตโนมัติเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะสำหรับผู้จัดการในการบริหาร Sales Team เนี่ย Odoo เขาก็ยังมีมุมมองที่อำนวยความสะดวกนะคะ เรียกว่ามุมมอง Kanban ค่ะ ซึ่งมุมมองแบบ Kanban นะคะ ก็จะช่วยจัดการโอกาสทางการขาย หรือว่าตัว opportunity เนี่ยได้ง่ายขึ้น เพราะว่าแต่ละคอลัมน์นะคะ ก็จะแทนสถานะของการขาย เช่นเอ่ออันที่เป็นลูกค้าใหม่กำลังเจรจานะคะ หรือว่าปิดการขายค่ะ ซึ่งผู้ใช้เนี่ยก็สามารถลากวางนะคะ เพื่อที่จะอัปเดตสถานะได้ทันที ก็ทำให้เห็นภาพรวมของดีลทั้งหมดในทีมได้อย่างชัดเจนค่ะ และในส่วนของหน้าโปรแกรมนะคะ เราเข้ามาที่เมนูเซลล์ค่ะ จากนั้นเลือกไปที่ตัว configuration ตรงนี้ก็จะมีเมนูของ Sales Team ให้เลือกนะคะ ซึ่งเมื่อกดเข้าไปเนี่ยก็จะแสดงรายการ Sales Team ทั้งหมดที่มีอยู่ในระบบตอนนี้นะคะ เราก็สามารถกดเข้าไปดูแต่ละทีมที่ต้องการได้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเห็นชื่อทีมนะคะ มี team leader แล้วก็มีสมาชิกภายในทีมนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็สามารถกำหนด invoice target นะคะ หรือว่าจะเป็นเป้าหมายของการปิด invoice ต่อเดือน ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ หรือถ้าหากเราต้องการสร้าง Sales Team ใหม่นะคะ ก็สามารถกดปุ่ม new แล้วก็กรอกรายละเอียดได้เลยค่ะ และในหน้า quotation นะคะ เราก็ยังสามารถดูภาพรวมแบบ Kanban View ได้เช่นกันค่ะ โดยการเลือกไปที่เมนู Kanban ตรงนี้นะคะ ก็จะแสดงเป็นการ์ดงานออกมาให้ดูแบบนี้ค่ะ หรือจะเป็นในหน้า Pipeline นะคะ เราก็สามารถดูภาพรวมแบบ Kanban View ได้เช่นกันค่ะ โดยตรงนี้ก็จะแสดงเป็น status แต่ละคอลัมน์ตาม process งานขายนะคะ แล้วก็สามารถลากวางเพื่ออัปเดตสถานะแต่ละการ์ดได้เลยค่ะ